านถวายมุทิตาสักการะอายุวัฒนมงคล พระครูอุดมบุญญเขต เจ้าคณะตำบลนากลางเจ้าวัดวัดนาใหญ่ วันเสาร์ที่ 26 สิงหาคม 2566 เริ่มงาน 8:15 น.เป็นต้นไป เนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคล 71 ปี พรรษาที่ 46
ประวัติพระครูอุดมบุญญเขต พระครูอุดมบุญญเขตเกิดวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2495 ตรงกับวันอังคารขึ้น 6 ค่ำเดือน 10 ปีมะโรง เกิดบ้านเลขที่ 6 หมู่ที่ 2 บ้านคอนสาร ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรคนที่ 3 ของคุณพ่อเงิน คุณแม่ศรีรัตนธรรม รวมพี่น้องที่เกิดร่วมบิดามารดา 6 คนด้วยกัน เป็นบุตรชาย 3 คน บุตรี 3 คน คนโตชื่อพี่สุรัตน์ คนรองลงมาชื่อพี่โฉม และคนที่ 3 ก็คือพระครูอุดมบุญญเขต คนที่ 4 คือคุณวิรุธ คนที่ 5 คือคุณชำเรือง และคนที่ 6 คือคุณกัลยารัตน์ หลวงพ่อในสมัยที่ยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่นั้น ก็นับว่าเป็นเด็กดื้อคนหนึ่ง ดื้อขนาดเรียกได้ว่าพอถูกแม่แล้วก็ยายตีเนี่ยก็จะด่าสวนกลับมาทันที แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กดื้อ แต่เรื่องการเรียนนั้นหลวงพ่อนับว่าเรียนเก่งมาก แม้จะมีหนังสือเรียนไม่ครบเหมือนเพื่อนๆเขา บางทีก็ต้องอาศัยเพื่อนๆอ่านดูบ้าง แต่ก็ยังสอบไล่ได้ลำดับที่ดีทุกๆปี ขนาดว่าป่วยเป็นเดือนๆขาดโรงเรียนมากก็ยังสอบไล่ได้จนจบประถม 4 แต่ท่านก็ไม่ได้ประสงค์จะเรียนต่อเพราะฐานะทางบ้านไม่ค่อยดีนัก จึงตั้งใจทำงานเพื่อจุนเจือครอบครัว ซึ่งใครต่างก็พากันรู้ดีว่าท่านรักและเทิดทูนบิดามารดาเหนือสิ่งใด เมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่น พระครูก็ได้รับการเกณฑ์ทหารเช่นเดียวกับชายหนุ่มทั่วไป เมื่อครั้งอายุย่างเข้าสู่เบญจเพสจึงได้บวชทดแทนบุญคุณบิดามารดา โดยมีพระครูอภิบาลธรรมธาตุเป็นพระอุปัชฌาย์และมีพระอาจารย์บุญมีจันทวังโสเป็นพระกรรมวาจาจารย์ มีพระอธิการพันธ์ทีคายุโก วัดไผ่ศรีสุขเป็นพระอนุสาวนาจารย์ จนมาถึงปี 2522 พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูเสถียรพิริยคุณ เจ้าคณะตำบลนากลางหนองตะไก้ เจ้าอาวาสวัดนาใหญ่ ได้เดินทางไปนิมนต์พระครูอุดมบุญญเขตมาอยู่จำพรรษาด้วย และเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2526 แรม 13 ค่ำเดือน 8 แรก ได้มีการเลือกตั้งเจ้าอาวาสวัดนาใหญ่ขึ้น ประชาชนทั้งหลายที่มาชุมนุมร่วมประชุมกัน ต่างลงความเห็นเดียวกันว่าให้พระชนิด ชินุตตโมเป็นเจ้าอาวาสวัดนาใหญ่ พระครูอุดมบุญญเขตจึงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดนาใหญ่ ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พระครูอุดมบุญญเขตได้ปฏิบัติหน้าที่ของศาสนทายาท ปฏิบัติตามศาสโนวาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสองประการคือ ประการที่หนึ่ง งานคันธธุระ คืองานศึกษาเล่าเรียนพุทธวจนะ ทางธรรมท่านได้วุฒินักธรรมชั้นเอก ทางโลกได้ปริญญาสองใบ คือพุทธศาสตร์บัณฑิต และพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครราชสีมา ประการที่สอง งานวิปัสสนาธุระ ได้รับการฝึกอบรมแนวทางพระกรรมฐานที่หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์มอบให้ในวันบวช เสร็จแล้วก็ได้แสวงหาครูบาอาจารย์ในสำนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานหลายแห่ง เป็นการศึกษาอบรมโดยตรง และเป็นข้อบังคับของสถาบันการศึกษา การเข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวมหาสติปัฏฐานแบบพองยุบ ประทับใจอยู่สองครั้ง ครั้งที่หนึ่งที่พุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม หลักสูตร 15 วัน เมื่อปีพุทธศักราช 2537 ครั้งที่สองที่ประทับใจที่สุด ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมอรุณธรรมสถาน บ้านภูสองชั้น ตำบลเก่าย่าดี อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ หลักสูตร 45 วัน ระหว่างวันที่ 24 เมษายน ถึงวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2555 ทำให้เห็นคุณค่าของความเป็นลูกศิษย์พระตถาคต และเห็นสัจธรรมมากขึ้น เข้าใจหลักปฏิบัติมากขึ้น ได้รักษาองค์แห่งไตรสิกขาได้ดีที่สุด พระครูอุดมบุญญเขตได้เลื่อนตำแหน่งจากเจ้าคณะตำบลชั้นตรีเป็นชั้นโท เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2543 และได้เลื่อนตำแหน่งพระครูเจ้าคณะตำบลชั้นโทเป็นชั้นเอกเทียบเจ้าคณะอำเภอชั้นเอกในวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 พระครูอุดมบุญญเขตก็ยังได้บริจาคเงินเป็นทุนเพื่อการศึกษา บริจาคเงินเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ช่วยชีวิต รถพยาบาล เครื่องมือแพทย์ เวชภัณฑ์ต่างๆ จากคุณงามความดีของท่านมากมาย จึงทำให้ท่านเป็นที่รัก เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านจนทุกวันนี้ ท่านได้กล่าวไว้ว่าสิ่งที่พอใจภูมิใจที่สุดคือ ได้ช่วยชาวบ้านให้เป็นผู้มีศีลมีธรรม มีระเบียบวินัยเป็นคนใจดีใจงามเป็นคนใจบุญสุนทานชาวบ้านครูนักเรียนแต่งกายชุดขาวเข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมวันสำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนาทำให้วัดนาใหญ่เป็นวัดต้นแบบผ่านการประเมินเกณฑ์มาตรฐานวัดต้นแบบงานด้านปกครอง งานด้านการเผยแผ่ งานด้านการสาธารณูปการตามโครงการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติวัดนาใหญ่ได้รับประกาศเกียรติคุณดีเด่นอันดับที่1ของจังหวัดนครราชสีมาประจำปีพุทธศักราช 2555 และเป็นวัดส่งเสริมสุขภาพดีเด่นผ่านเกณฑ์ประเมินมาตรฐานของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขจากศูนย์อนามัยที่ 5 จังหวัดนครราชสีมาประจำปีพุทธศักราช 2555 วัดนาใหญ่ได้รับแต่งตั้งเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่ 69 จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติโดยมติมหาเถรสมาคมเมื่อวันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2554 ท่านยังกล่าวอีกว่าสรุปแล้วดีอะไรไม่เท่าได้แนะให้คนทำดี ให้คนได้ปฏิบัติให้ถึงธรรม สิ่งเหล่านั้นคือความภูมิใจยิ่งและจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ รีบเร่งทำความดี สามัคคีก้าวหน้า ลดลาอบายมุข หาความสุขทางด้านจิตใจ ใส่ใจเศรษฐกิจพอเพียง คู่เคียงวิถีไทย นี่คือคำกล่าวของพระครูอุดมบุญญเขต ขอบคุณครับ
โยโย่ หลวงพ่อพระครู ดม นามเป็นช่างสมพระครู ดมบุญญาเขต เหมือนเทพประทานพรอันวิเศษ ให้อยู่ในเพศบรรพชิตได้เป็นศิษย์พระสัมมา ท่านเปรียบดังเพชรงาม สุดเลิศล้ำประดับอยู่ใน บวร นำธรรมะพระศาสดามาสั่งสอน ให้ญาติโยมน้อมนำเอาธรรมะประดับใจ เท นผู้คนนั้นชื่นชม พระครูอุดมกระจ่างดังแสงจันทร์เพ็ญ 26 สิงหา บรรจบ71 ปี พวกโยมแสนยินดี ขอ บูชาด้วยใจจริง ท่านเป็นพระผู้มีเมตตา เป็นพระนักพัฒนาสุดหาใคร เปรียบได้ ความดีของท่าน นั้นมีมากมาย สุดจะมา บรรยายให้หมดได้ทุกโลกา ร นำธรรมะ สั่งสอนทั้งเช้าวัน ท่านใส่ใจ ชาวบ้านให้ทำแต่ความดี ขอพึ่ง ใบบุญบารมี ท่านแนะนำสิ่งดี เหมือนเป็นร่มโพ ร่มไทร ขอให้ท่านจงสุขีสำราญใจ อย่า ให้มีโรคภัย ให้สุขกายใจ นานเท่านาน เห็นผู้คนนั้นชื่นชม พระครู อุดมกระจ่างดังแสงจันทร์เพ็ญ26 สิงหา บรรจบ78 ปี พวกโยมแสนยินดี ขอ บูชาด้วยใจ จริง ท่านเป็นพระผู้มี เมตตา เป็นพระนักพัฒนา สุดหาใคร เปรียบได้ ความดีของท่าน นั้นมีมากมาย สุดจะมา บรรยายให้หม ได้ทุกโครงการ นำธรรมะ สั่งสอนทุกเช้าวัน ท่านใส่ใจชาวบ้านให้ทำแต่ความดี ขอพึ่งใบบุญบารมี ท่านแนะนำสิ่งดี เหมือนเป็นร่มโพ ร่มไทร ขอให้ท่านจงสุขีสำราญใจ อย่าให้มีโรคภัย ให้สุขกายใจ นานเท่า นาน สาธุ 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 อนุโมทามิ
งานถวายมุทิตาสักการะอายุวัฒนมงคล พระครูอุดมบุญเขต เจ้าคณะตำบลนากลางเจ้าวัดวัดนาใหญ่ วันเสาร์ที่ 26 สิงหาคม 2566 เริ่มงาน 8:15 น.เป็นต้นไป เนื่องในโอกาส อายุวัฒนมงคล 71 ปี พรรษาที่ 46